วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บายครูอุค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องรู้เท่าทันสื่อค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทบทวนกัน เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนบอกความสำคัญของสื่อโซเชียลได้ สอง นักเรียนจำแนกผลดีและผลเสียจากโซเชียลได้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อมาให้นักเรียนทบทวนกันในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ ถ้าพร้อมกันแล้วไปทบทวนกันเลย
กสทช รู้เท่าทันเทคโนโลยีการสื่อสาร ตอนรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล สื่อออนไลน์กับปัญหาในสังคมเกิดจากอะไร ทุกนาทีบนโลกนี้มีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย เมื่อยุคโลกเปลี่ยนไป การรับรู้และส่งต่อข่าวสารก็รวดเร็วตามไปด้วย จนในบางครั้งสิ่งที่ได้รับจากการแชร์อาจจะคลาดเคลื่อน ขาดการตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริง ก็กดแชร์กันซะแล้ว หรือเอาข่าวเก่าเอามาเปลี่ยนหัวข้อใหม่ ผู้รับสารจึงควรมีสติคิดวิเคราะห์ในการเลือกรับและใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ ผลกระทบที่ตามมา กลุ่มหลักที่ใช้สื่อออนไลน์ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มวัยรุ่น และมีการขยายตัวไปยังกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้นด้วย ในโลกของอินเทอร์เน็ต ได้สร้างพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคน ต่างสนใจในเรื่องของตนเอง จนเกิดคำว่าสังคมก้มหน้า โซเชียลมีเดียเปลี่ยนแปลงสังคมไปมาก ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคมน้อยลง เพราะเครื่องมือเหล่านี้ทำให้สื่อสารกับคนอื่นได้อย่างง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แต่ปัญหาคือลืมการพูดคุยกับคนในชีวิตจริงไปนั่นเอง นอกจากนั้นโซเชียลมีเดียยังสร้างการแบ่งกลุ่มย่อยของแต่ละคน หรือ fragmented society ที่สนใจในเรื่องเดียวกันได้อย่างชัดเจน ถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหม ก็อาจจะดีสำหรับกลุ่มที่สนใจในทิศทางเดียวกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งทำให้เกิดการรับสารเพียงด้านเดียว ไม่เกิดความรู้ที่หลากหลายจากกลุ่มอื่นๆ เมื่อการแสดงความคิดเห็นแตกต่างไป บางครั้งจึงเกิดการขัดแย้ง เพราะการไม่ยอมรับและเปิดใจ ในส่วนทางด้านครอบครัว โดยเฉพาะในเด็กเล็ก การพัฒนาการเรียนรู้ทางสิ่งแวดล้อม การฝึกเข้าสังคม เกิดช่องว่างระหว่างกัน อีกทั้งยังมีปัญหาสังคมที่น่ากลัว และเป็นปัญหาใหญ่ที่ยากจะควบคุมได้ เช่น มิจฉาชีพทางระบบออนไลน์ การโดนแอบอ้าง การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล การเสพติดโซเชียลมากเกินไป ปัญหาด้านการงาน การเรียน ในเมื่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว มักจะควบคู่กับการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อรองรับบริการออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งโซเชียลมีเดียถูกใช้เป็นช่องทางในการละเมิดความเป็นส่วนตัว เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตนเอง ควรตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกับการใช้โซเชียลมีเดีย ข้อมูลที่ถูกปรับปรุง และผู้ที่จะติดตามเรื่องราวของท่านผ่านสื่อออนไลน์ และใช้เบราว์เซอร์ที่ปิดกั้นการติดตามได้ เพื่อคัดกรองข้อมูลได้ระดับหนึ่ง บทบาทครอบครัวสร้างภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันสื่อได้อย่างไร ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม เด็ก ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงวัยต่างก็ตกเป็นเหยื่อ และหลงเสพสื่อชวนเชื่อได้ง่ายทั้งนั้น ในเมื่อสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆเปลี่ยนไป ผู้ปกครองจะต้องสอนให้เด็กมีความเข้าใจ รู้จักแยกแยะสื่อที่ดีกับสื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ให้ออก ไตร่ตรองได้ว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม จะทำให้เด็กเรียนรู้ เลือกแต่สิ่งที่ดี ซึ่งเป็นช่วงวัยสำคัญสำหรับการรับรู้ ส่วนผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกัน คนรุ่นใหม่อาจจะเข้าใจและก้าวทันเทคโนโลยีได้มากกว่า จึงต้องรู้จักอธิบาย เสริมความรู้เพื่อก้าวทันสื่อ พร้อมรับมือและไม่ตกเป็นเหยื่อได้ หากจะรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลต้องทำอย่างไร สร้าง practical wisdom สติ คิด วิเคราะห์ สติ รู้ว่ากำลังทำอะไร คิด นึกถึงผลกระทบที่ตามมา วิเคราะห์ มีเหตุผลในการตัดสินใจที่ถูกต้อง สามารถโต้ตอบกับมันได้อย่างมีสติและรู้ตัว รู้ที่มาที่ไปของสื่อ หมั่นค้นข้อมูลเพิ่มเติม เข้าถึงสื่อที่หลากหลายและมีคุณภาพ ใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ รู้จักสิทธิ์ในฐานะเป็นผู้บริโภคสื่อ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องยากที่ทุกคนต้องมีสติในการรับรู้ และใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้าง แค่นี้เราก็ได้ชื่อว่าผู้รู้เท่าทันสื่อแล้วล่ะครับ กสทช กำกับดูแลการสื่อสารเพื่อประชาชน
ขอบคุณวิดีโอดีๆนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันเยอะๆนะคะ